คุณหมอวัดให้ทำให้นับสัมมาอรหังนับ1 ถึง 500อะค่ะพอนับครั้งแรกก็ยังไม่ถึง500ค่ะยังไม่นิ่งแต่มาทำครั้งที่สองก็นับได้300 400อย่างเงี้ยค่ะมันจะนิ่งไปเลยอะค่ะครั้งที่สามที่สี่ก็ นิ่งแล้ว เห็นองค์ พระใสๆอยู่ข้างในตัวเราอะค่ะเริ่มแรกที่ว่ายังไม่ได้ก็เพราะว่าเราไม่ได้นับต่อเนื่องอะค่ะเราไม่ได้ทำต่อเนื่องแต่พอเรามาทำต่อเนื่องคือทำงานไปด้วยแล้วก็สัมมาอรหังไปด้วยอะค่ะกลับไปบ้านก็จะต่อเนื่องเลยอะค่ะก็จะนิ่งนั่งแบบนิ่ง แล้วก็จะสว่างค่ะหนูเคยเป็นไอ้ตรงซีสที่คอนะคะเป็นเม็ดขึ้นมาค่ะ ตอนที่บัว มาให้คุณหมอลูบคอดูตอนนั้นยังไม่นั่ง หมอคะเนี่ยหนูเป็นเนี่ย มันเป็นติ่งขึ้นมาคุณหมอลูบดูก็เป็นติ่งใหญ่ใช่ไหมคะคุณหมอ พอคุณหมอบอกว่าให้นั่งสมาธิค่ะ พอนั่งไปเรื่อยๆสักประมาณ2 วัน ก็มาให้คุณหมอดูอีกทีนึง ว่าคุณหมอเนี่ยมันยุบลงไปแล้วพอหนูนั่งสัมมาอรหังนั่งสมาธิอะค่ะตั้งแต่นั่งสมาธิแล้วแฟนบอกว่าทำไมเธอถึงไม่บ่นไม่อะไรแล้วบอกว่าเดี๋ยวสัมมาอรหังลืม <laughs> ไม่มีเวลามาบ่นแล้วจะสัมมาอรหังตลอดเพราะว่าแฟนเขาก็หัวเราะเมื่อก่อนนี้กลับไปบ้านทำงานเสร็จกลับไปบ้านก็จะเปิดโทรทัศน์ดูเลยอะค่ะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วค่ะเราก็จะได้หลายชั่วโมงอะค่ะนั่งเสร็จแล้วก็จะสบาย เห็นเราอยากเห็นอะไรเราก็ได้เห็นนะคะเมื่อก่อนนี้คุณหมอวัดบอกก็ยังไม่เชื่อ เฮ้ยเห็นจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอไปนั่งแล้วเห็นจริงๆค่ะเห็นแสงสว่างแล้วเห็นองค์พระจริงๆค่ะมีความปิติเลยค่ะ เราตัวเราเหมือนแบบเบาหวิวโล่งสบายเลยค่ะ เราก็มีความสุขค่ะครอบครัวก็มีความสุขด้วยนะคะ อยากชวนเพื่อนๆมานั่งสมาธิด้วยกันนะคะ
ตั้งแต่คุณหมอแนะนำให้นั่งสมาธิสัมมาอรหังเนี่ยนะคะ ตั้งแต่วันที่คุณหมอแนะนำมาวันแรกนี่ก็ไปนั่งเลยอะค่ะ ได้ประมาณ510 ครั้งวันแรกที่ได้นะคะ นั่งอย่างช้าได้2 ชั่วโมง วันแรกไม่เห็นองค์พระค่ะแต่ว่าเห็นแสงสว่างออกมา ลอย ตัวเราเบาหวิงแบบว่า ไม่ปวดแข้งไม่ปวดขาเลยค่ะ นั่งแบบสบายตัวมากเลย แล้วประมาณสัก2 อาทิตย์นะคะถึงเห็นองค์พระ เพราะว่าจะนั่งเรื่อยๆที่ทำงานนี่ก็จะนั่งสัมมาอรหังเรื่อยๆเวลาว่าทำงานโกรธเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะเงียบก็จะท่องตลอดว่า ไม่ได้ดั่งใจเราก็ไม่ต้องไปพูดอะไรมากก็จะ เงียบแล้วก็ท่องไปเรื่อยๆว่าสักพักก็หายแล้วก็คุยกับเพื่อนต่ออะไรเงี้ยคือจะไม่แสดงกิริยาว่าอันนี้เราไม่พอใจเธอนะอะไรเงี้ยก็จะคุยตลอดคือจะไม่มีเรื่องปะทะกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่บ้านอย่างเงี้ยอย่างครอบครัว แต่ก่อนจะทะเลาะกับแฟนบ่อยเหมือนกัน เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเธอนี่ไม่บ่นเลยนะ <laughs> ทำงาน มาก็ทำงานเรียบร้อยเนี่ยแหละภรรยาว่าไง วันแรกที่เห็นองค์พระ นั่งนับได้67 ครั้งค่ะ แล้วก็ นั่งสักพักหนึ่งแสงสว่างมาวุบแล้วก็สะดุ้งตื่นนิดนึงแล้วก็นั่งต่อองค์พระใสๆก็มาอยู่ในกลางท้องแวบหนึ่งค่ะ พอ ตื่นลืมมาตายมาอีกทีหนึ่งเที่ยงคืน <laughs> นั่งตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะคะ แบบว่านิ่งมากอยากแนะนำเพื่อนๆแล้วก็ทุกคนที่ได้ฟังเทปนี้ มานั่งหรือว่ามาท่องสัมมาอรหังนะคะ ให้ได้อย่างที่พวกหนูทำอะไรเงี้ยค่ะ
ก็นั่งประมาณสัก40 ครั้งอะค่ะ ก็รู้สึกโล่งไปเลย ยังบอกไม่ถูกก็งงๆเหมือนกันว่า <laughs> มันเป็นอะไร พอมาตอนเย็นก็ลองนั่งดูเลย ก็นั่งจนลืมไปเลยอะค่ะ นั่ง เลยแบบ ประมาณสักรู้ตัวทีก็ 2-3 ชั่วโมงมาแล้วค่ะ ก็ตกใจเหมือนกัน ก่อนไม่เคยนั่งแบบได้นานขนาดเนี้ยค่ะ แล้วทีนี้ก็เริ่มแล้วอะค่ะ เริ่มนิ่งแล้วก็เริ่มทำใจสบายๆอย่างที่เคยช่วงแรกที่เคยทำมาค่ะ ก็ทุกคนก็เห็นความเปลี่ยนแปลงอะค่ะว่าเรา ดูใจเย็นเยอะแล้วก็ทำงานก็ดูเหมือนว่า จะไม่ค่อยแบบซุ่มซ่ามเท่าไหร่ปกติเป็นคนซุ่มซ่ามอะค่ะ ทุกอย่างที่ทำงานเนี่ยค่ะเราก็จะไม่คิดอะไรมากแล้วก็จะทิ้งไว้ที่ทำงานแล้วก็แบบไม่คิดมากไม่จุ้นจ้าน ก็จะแบบกลับมาก็ต้องตั้งใจนั่งรีบกลับมาที่ห้องแล้วเพื่อตั้งใจนั่งสมาธิอย่างเดียวเลยอะค่ะ ตั้งใจมาก ใช่ค่ะด้วยอ้วนด้วยแล้วแบบเมื่อยง่ายตะคริวกินอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบพอมานั่งแล้วแบบ 3-4 ชั่วโมงโดยแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ ก็ตกใจไม่เปลี่ยน <laughs> ไม่เปลี่ยนท่าเลยนั่งไงก็ สะดุ้งขึ้นมาอย่างนั้นไม่มีแบบพลิกอย่างเงี้ยค่ะไม่มีช่วงแรกก็จะแบบยิบยับยิบยับหลังๆนี้แบบไม่อยากจะนอน <laughs> อยากจะนั่ง ก็กลับไปนี่ก็ต้องแบบ จะไม่แบบว่าไม่เปิดดูทีวีไม่คุยโทรศัพท์ แล้วก็จะไม่สนใจคนรอบข้างแล้วค่ะจะนั่งสมาธิอย่างเดียว ก็จะแบบใครทำอะไรก็ไม่สนแล้วอะค่ะอยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ มานั่งสมาธิกันแล้วสัมมาอะระหังดูนะคะ